สวัสดีนะครับนักศึกษาสำหรับวิดีโอตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวอย่างเกี่ยวกับเรื่อง buoyancy ก็คือแรงลอยตัวที่เกิดขึ้นนะครับหลังจากนักศึกษาเข้าใจแนวคิดเบื้องหลังว่า buoyant force เกิดขึ้นได้อย่างไร นะครับเข้าใจเรื่องเกี่ยวกับ Archimedes principle ว่า มันเกิดจากการทำการทดลองแล้วคนก็พยายามทำต่อจนพบว่านี่ละมันมีแรงลอยตัวเท่ากับตัวนี้และตำแหน่งที่มันกระทำก็คืออยู่ที่ centroid เห็นไปแล้วหนึ่งตัวอย่างอันนี้เรามาดูการนำไปใช้งานบ้าง การนำไปใช้งานที่ว่าผมจะเล่าหนังเรื่องหนึ่งให้ฟังครับนักศึกษาซึ่งเป็นหนังที่ผมชอบมาก ชื่อว่า Pirates of the Caribbean ตามภาพในหน้าจอนี้เลยครับ ซึ่ง Pirates of the Caribbean จนถึงปัจจุบันนะครับ ถ้าเขาไม่แอบทำแล้วผมไม่รู้นะครับ มันออกมาทั้งหมด 4 ภาคแล้ว ภาคแรกที่ออกมานะครับ ชื่อ The Curse of the Black Pearl นะครับ ก็คือคำสาป สำหรับ Black Pearl นะครับ Black Pearl ที่ว่าก็คือไข่มุกสีดำคนที่ได้ดูเรื่องนี้ก็จะรู้ว่า Black Pearl เป็นชื่อของเรือของสลัดในเรื่องของโจรสลัดในเรื่อง ใครที่ไม่เคยดูควรจะไปหาโอกาสดูนะครับ แต่ไม่ต้องรีบร้อนมาก รอสอบ midterm รอสอบ midterm ให้เสร็จแล้วค่อยไปหาโอกาสดูนะครับ ถ้าบอกว่าถึงไม่เคยดูแต่ไม่รู้จักหนังเรื่องนี้เป็นไปไม่ได้นะครับ ยากมากนะครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นไม่รู้ว่าคุณอยู่ในโลกนี้ไหวได้ยังไงนะครับ เพราะว่าจากเรื่องนี้นะครับทำให้บทหนึ่งเด่นดังขึ้นมาเลยนะครับ นั่นก็คือคนที่อยู่ตรงกลางนี่แหละครับ ก็คือกัปตันแจ็คสเปโร่นะครับเล่นโดยจอห์นนี่เดปนะครับ ที่เหลือก็ดังระดับหนึ่งนะครับ แต่จะจำไม่ได้นะครับ กัปตันแจ็คสเปโร่ดังมาก อย่างคนนี้ก็เป็นวิลเทอร์เนอร์นะครับวิลเทอร์เนอร์ ในเรื่องประมาณนี้ครับ ในเรื่องวิลเทอร์เนอร์นี่แอบหลงรัก เอลิซาเบธนะครับ ก็คือนางเอกคนนี้ เสร็จแล้ว ก็ พบว่ามีสลัดมีโจรสลัดนะครับ กัปตันของเรือโจรสลัดก็คือกัปตันบาบาซ่านะครับ เป็นกัปตันของเรือชื่อแบล็คเพิร์ล นะครับ แล้วก็เหมือนล่าไปเรื่อย จนพระเอกมารู้ว่าจริงๆแล้วนี่คือสลัดแบล็คเพิร์ลนี่เคยไปขโมยทองอย่างหนึ่ง แล้วก็ต้องคำสาป นะครับ จนกว่าเลือดของ สายเลือดของคนที่เป็นลูกหลานของตระกูลเทอร์เนอร์ จะโดนทองพวกดังกล่าว พวกสลัดพวกนี้ถึงจะหลุดพ้นคำสาป นะครับ ซึ่ง ก็บาบาซ่าก็จับพระเอกไปนะครับ มันมีซีนตอนท้ายๆละซีนหนึ่งที่แจ็คสเปโร่ก็ปรากฏตัวขึ้นมา แล้วก็บอก ตัวบาบาซ่าว่าทางทัพของบริติชคืออังกฤษนะครับ รู้ว่าพวกสลัดมารวมตัวกันอยู่ที่นี่กำลังจะมาไล่ล่า พวกนี้ก็เลยวางแผนกันนะครับว่าก็จะไปจัดการเรืออังกฤษ แต่เนื่องจากในคำสาปบอกว่าถ้ายังไม่พ้นจากคำสาปเมื่อไหร่พวกนี้โดนแสงจันทร์พวกนี้จะกลายเป็นผีก็คือเป็นโครงกระดูกสามารถดูวิดีโอชุดนี้กันครับ
<laughs>
ดูชุดนี้นะครับ หลังจากที่สเปโร่มาแจ้งนะครับ พวกนี้ก็กำลังจะไปจัดการเรืออังกฤษ นะครับ วิธีการก็คือเรืออังกฤษอยู่นี่ใช่ไหมพวกนี้มันก็เดินมา เดินมายังไง อันนี้ใต้มหาสมุทรนะครับนักศึกษา เดินมาตามใต้น้ำเลยครับ คือไม่ต้องขึ้นเรือมา เพราะถ้าขึ้นเรือมาอังกฤษก็จะเห็นก็จะยิงนะครับ เรือเขาน่ากลัวอยู่แล้วเป็นเรือรบนะครับ แต่เนื่องจากพวกนี้แอบเดินมาใต้น้ำเลยทำไมมันเดินใต้น้ำมันไม่ตาย เพราะว่ามันต้องคำสาปก็เลยไม่ตายนะครับมันเหมือน เป็นปีศาจนะครับ เดินอยู่ใต้น้ำเขาก็กำลังจะมาจัดการเรืออังกฤษ อังกฤษก็จะเกิดอะไรขึ้นไว้ไปดูเองผมไม่อยาก spoil ในเรื่องนะครับคำถามมีอยู่ว่า นักศึกษาคิดว่าพวกนี้เดินใต้น้ำได้หรือไม่ นะครับพวกนี้ควรจะเดินใต้น้ำได้หรือไม่ นะครับ ซึ่ง ถามว่าถ้าอย่างเป็นเรา เราจะเดินใต้น้ำนักศึกษาสังเกตเขาเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆนะครับ คำถามหนึ่งที่ควรจะเกิดขึ้นคือ การที่พวกนี้มันเดินใต้น้ำมันเกิดขึ้นได้จริงไหมนักศึกษาสังเกตตรงนี้ยังมีเนื้อหนังอยู่นะทำไมถึงยังมีเนื้อหนังยังไม่โดนแสงจันทร์ครับจนกว่าจะเดินเจอแสงจันทร์จึงจะกลายเป็น โครงกระดูก ครับ โอเค ผมมีข้อมูลให้ครับนักศึกษาผมมีข้อมูลให้ ข้อมูลที่ว่านะครับก็เกิดจากการ search อินเทอร์เน็ตนะครับพบว่า average human body density นะครับมีค่าประมาณ 1,062 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ แต่มันแล้วแต่อย่างเช่นในเว็บนี้นะครับเขาก็บอกไว้ว่า average density ของ human body มีค่าเท่ากับ 685 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร แล้ว density ของ sea water มีค่าเท่ากับ 1,020 นะครับ โอเค ข้อมูลนี้เอาไปทำอะไรต่อได้ครับ ข้อมูลนี้เอาไปทำอะไรต่อได้ว่า average density ของ sea water มีค่า 1,020 ในขณะที่ average ของ human body มีค่าเท่ากับ 985 ข้อมูลนี้นะครับสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ต่อได้ จากการที่ เรารู้ว่า weight ของเรามีค่าเท่ากับ m คูณกับ g หรือเท่ากับ rho นะครับมีค่าเท่ากับ rho คูณ volume คูณด้วย g ในขณะที่เรารู้ว่า FB คือแรงลอยตัว อันนี้เป็น rho body นะครับ มีค่าเท่ากับ rho F คูณ volume คูณกับ g ดังนั้นนะครับ ถ้ามองว่า พวกลูกเรือกำลังเดินอยู่ใต้น้ำคือโจรสลัดกำลังเดินอยู่ใต้น้ำถ้าจะเดินสำเร็จจมอยู่ใต้น้ำได้สำเร็จนะครับ weight ต้องมากกว่า FB ถูกไหมครับ เพราะถ้า FB มากกว่าเราจะลอยทันที คราวนี้จะตัดสินยังไงว่า weight มากกว่า FB หรือไม่ แล้วก็ weight มาลบด้วย FB นักศึกษาก็จะเห็นว่ามันก็จะมาเป็น rho body ลบด้วย rho F คูณด้วย volume ของร่างกายคูณด้วย G นะครับ ดังนั้นนี่ถ้า weight มากกว่า FB ก็คือผลคูณนี้จะต้องมากกว่า 0 แต่ถ้า weight น้อยกว่า FB ก็คือแรงลอยตัว ผลคูณนี้ก็จะออกมาติดลบงั้นเรามาตัดสินกันที่ไหนครับ เนื่องจาก volume เป็นบวกอยู่แล้วนะครับ volume เป็นบวกอยู่แล้ว G เป็นบวกอยู่แล้ว ก็จะเหลือว่า rho body เทียบกันกับ rho F เป็นอย่างไร rho ของร่างกายเราเมื่อเทียบกันกับ rho ของน้ำเป็นอย่างไร หากเราพบว่ามันมากกว่า 0 ก็คือมันเป็นบวก เราก็จม หากมันน้อยกว่า 0 เราก็ลอยนะครับ ซึ่งถ้าเชื่อเว็บนี้นะครับ ที่บอกว่า average density ของ human body คือ 985 ในขณะที่ typical density ของ sea water คือ 1020 ดังนั้นเราก็ตอบได้เลยว่ามันติดลบ ถ้าติดลบแสดงว่าลูกเรือต้องลอย ไม่สามารถเดินแล้วฝุ่นคุ้งแบบนั้นได้ เพราะฉะนั้นฉากเมื่อกี้หลอกลวงเรา ชัดเจนนะครับ แต่นะครับ แต่อ๋อเดี๋ยวคำถามแรกที่ควรจะเกิดขึ้นคือ เฮ้ย จริงเหรอ density ของร่างกายมนุษย์น้อยกว่า density ของน้ำ ในร่างกายเรามีทั้งมัดกล้ามเนื้อ มีทั้งกระดูก ทำไมมันไม่หนักกว่านะครับ คนที่ถามคำถามนี้ถือว่ารู้จักคิดตาม รู้จักคิดดีมากนะครับ คือเราพูดกันอย่างนี้ครับนักศึกษา เราพูดกันว่า density คือมวลหารด้วย volume คือปริมาตร ภายในปริมาตรหนึ่งหนึ่งที่เท่ากัน ภายในปริมาตรหนึ่งหนึ่งที่เท่ากัน เช่น อันนี้คือน้ำทะเล อันนี้คือ human body มวลใครเยอะกว่า density ของนั้นก็เยอะกว่า ดังนั้นถ้านักศึกษามีความรู้สึกว่า เอ๊ะ น้ำมันน่าจะเบากว่ากระดูก เบากว่ากล้ามเนื้อเรา เพราะฉะนั้น density ของน้ำควรจะน้อยกว่าร่างกายหรือเปล่า นั่นเรียกว่านักศึกษารู้จักคิดระดับหนึ่ง แต่มันมีมากกว่านั้นครับ คือเขาบอกว่าร่างกายเราประกอบไปด้วยไขมัน ประกอบไปด้วยเลือด พวกนี้เป็นส่วนใหญ่ของร่างกาย ดังนั้นภายใต้ปริมาตรที่เท่ากัน โดยรวมๆแล้ว เราไม่หนักเท่าน้ำที่มีปริมาตรเท่าเราครับนักศึกษาทำให้ density เราต่ำกว่าน้ำ นั่นคือประเด็นแรกที่นักศึกษาควรจะคิดได้ว่าจริงเหรอที่ rho body น้อยกว่า rho F ประเด็นถัดไป อันนี้ถ้าดูในซีนนะครับนักศึกษาก็จะเห็นว่า มันเป็นกระดูก ดุ้นๆนั่นนี่ที่กำลังเคลื่อนที่แถมถือดาบด้วยแน่ใจเหรอว่าจะคิดเรื่องเลือดและคิดเรื่อง ไขมันได้ ถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับเราก็มาดูกันต่อ อย่างในเว็บนี้นะครับในเว็บนี้จะบอกไว้ว่า อันนี้เป็น density ของ bones ก็คือของกระดูก คนนี้นะครับหามามีค่าเท่ากับ 1,900 คนนี้หามาเท่ากับ 1,600 คนนี้หามาอยู่ระหว่าง 1,000 ถึง 1,200 คนนี้หามาได้ระหว่าง 1,100 มันแล้วแต่นะครับอันนี้คือ density ของกระดูก ถ้าเราเชื่อ 2-3 คนแรกนี้นะครับคำตอบก็คือแสดงว่าถ้ามีแต่โครงกระดูกเราจะเดินอยู่ใต้น้ำได้ นะครับดังนั้นซีนนี้นะครับซีนที่เหลือแต่กระดูกเมื่อโผล่พ้นแสงจันทร์ออกมาตอนนี้ยังมีเนื้อเห็นไหมยังมีเนื้อนะครับตรงนี้ยังมีเนื้อซึ่งไม่ควรจะจมควรจะลอย แต่ พอโผล่มาพ้นแสงจันทร์ นักศึกษาดูซีนต้องดูให้ละเอียดนะครับนักศึกษาพอโผล่มาพ้นแสงจันทร์นักศึกษาจะเริ่มเห็นว่าอุ๊ยเหลือแต่กระดูกนะครับตอนเหลือแต่กระดูกนี่จมได้ แต่ตอนที่มีทั้งเนื้อ ที่มีเนื้อนั่นนะครับนักศึกษาควรจะเห็น โอ้เดี๋ยว มันไปมายังไงนักศึกษา แต่ในซีนที่ยังมีแต่เนื้อที่ยังมีเนื้อเดินนะนักศึกษา นะครับซีนประมาณเท่าไหร่ ซีนไหนเป็นซีน ที่มันบอกว่ามันยังมี ที่มันบอกว่ายังมีเนื้อมีอะไรนะครับแบบนั้น ต้องไม่จม นะครับโอเคก็พูดยากเพราะฉะนั้นถ้าว่าไปก็คือพูดยากนะครับว่าตกลงมันยังไงมันควรจะจมหรือมันควรจะลอยก้ำกึ่งนะครับแต่ก็เป็นตัวอย่างที่ดีเพื่อให้เราในฐานะคนที่กำลังเรียน Fluid Mechanics ได้คิดต่อว่า ฉากนี้เป็นจริงได้ในกรณีไหนและเป็นจริงไม่ได้ในกรณีไหน มาดูฉากต่อไปซึ่งเป็นฉากที่ผมชอบมากนะครับใน Pirates of the Caribbean เหมือนกัน ฉากนี้เป็นอย่างนี้ครับ แจ็คสเปโร่กันกับวิลเทอร์เนอร์ตั้งใจจะไปขโมยเรือ นะครับเนื่องจากเรือจอดอยู่กลางมหาสมุทรเขาก็เลยคิดว่าวิธีการที่เขาจะไปถึงเรือโดยคนไม่เห็นเขาจะต้องดำน้ำไปวิธีดำน้ำเขาทำยังไงครับนักศึกษาเรามาดูกันว่าเขาทำอย่างไร นี่ครับ เขาแอบเข้าไปอยู่ใต้เรือไม่รู้มันเดินท่านี้ได้ไงนะนักศึกษาเหลือเชื่อมากนะครับเสร็จแล้วก็ทำเหมือนเราอยู่ในเรือดำน้ำนะครับนักศึกษาถ้านักศึกษาไม่เข้าใจว่าฉากนี้คืออะไรก็คือเขาก็จับเรือไว้ แล้วเขาก็เดิน เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีอากาศหายใจ
Remarkable power from those two ships to coincide.
นะครับ อากาศ ใต้เรือนี้ก็จะสามารถใช้ในการหายใจ ก็จะเดินใต้น้ำได้นะครับ ดูฉากนี้ซ้ำนี่นะครับ เอาเรือมาอันนึงตัวเองเข้าไปยืนอยู่ใต้น้ำเพราะฉะนั้นมันก็จะมีอากาศถูกไหม พอเรากดจับเรือไว้แน่นๆเราก็เดินเข้าไปใต้น้ำเพราะฉะนั้นถึงแถวนี้จะมีน้ำแต่ว่าเราก็จะมีอากาศอยู่ในช่วงนี้แล้วเราก็จะหายใจได้สบายมาก เดินไป จนถึงใต้เรือ
Remarkable power from those two ships to coincide.
แล้วก็โผล่จากใต้เรือลำเล็ก ปีนขึ้นเรือลำใหญ่ เขาก็สามารถขโมยเรือใหญ่ได้สำเร็จ เป็นแนวความคิดที่ฉลาดใช้ได้ แต่คำถามคือมันเกิดขึ้นได้จริงไหม นะครับ มันเกิดขึ้นได้จริงหรือเปล่า โอเค ถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับ จากที่เราบอกว่า FB มีค่าเท่ากับ rho fluid คูณด้วย volume คูณกันกับ G ผมอยากให้นักศึกษาดูว่า rho อากาศควรจะมีค่าประมาณเท่าไหร่ ถ้าดูตามรูปนี้นะครับ ผมแน่ใจว่าช่วงนี้กว้างไม่น้อยกว่า 1 เมตรเผลอๆจะ 2 เมตร ความสูงนี้นะครับ ผมประมาณเป็น 50 เซน ความยาวนี้ผมว่าเกิน 2 เมตรแน่นอนเผลอๆจะ 3 เมตรซะด้วยซ้ำนะครับ การประมาณยิ่งเยอะจะทำให้ปริมาตรยิ่งเยอะ ก็จะทำให้ตัวแรงลอยตัวยิ่งเยอะ เอาเป็นว่าผมประมาณว่าอย่างนี้ครับ ผมประมาณให้เรือในวิดีโอเมื่อสักครู่นะครับ มีขนาด ให้อากาศในเรือ เอาอย่างนี้ตอนอยู่ใต้น้ำนะครับ ให้อากาศในเรือ ตอนที่อยู่ใต้น้ำแล้วนะครับ มีปริมาตร ให้มันยาว 2 เมตร ให้มันกว้าง 1 เมตร แล้วก็ให้มันสูง 0.5 เมตร นะครับ ให้มันสูง 0.5 เมตร นะครับ หวังว่านักศึกษาเห็นด้วยว่าผมไม่ได้ประเมินเกินจริง อันนี้นะครับควรจะเกิน 2 เมตร นะครับ ฉากตอนที่เดินอยู่ นะครับ เกิน 1 เมตรแน่นอน
Remarkable power from those.
0.5 ก็ไม่ได้เวอร์ โอเค แล้วมาดูว่าผมได้อะไร เพราะฉะนั้นนะครับ เราก็จะได้ว่า FB ของอากาศในน้ำนะครับ แรงลอยตัวของอากาศในน้ำนี้มีค่าเท่ากับ rho ก็คือ rho ของ fluid สมมติคิดง่ายๆเป็น 1,000 ซึ่งจริงๆแล้วมันน่าจะเป็น 1,020 คูณด้วยปริมาตรก็คือ 2 คูณ 1 คูณกับ 0.5 คูณด้วยค่า g คือ 9.81 นะครับนักศึกษากดเครื่องคิดเลขดูได้เลยนะครับว่าเราได้ 1,000 คูณ 9.81 คูณเดี๋ยว 1,000 คูณ 2 คูณ 1 คูณ 0.5 คูณ 9.81 คำตอบที่ได้นะครับคือ 9,810 9,810 นิวตันครับนักศึกษา 9,810 นิวตัน 9,810 นิวตัน ผมสอนนักศึกษาว่าเวลาเห็นแรงเราไม่ค่อยเข้าใจมันเท่าไหร่ แต่ถ้าเราประเมินมันมีค่าประมาณเท่ากับมวล นี้นะครับมีค่าประมาณเท่ากับ 9,810 หารด้วย 9.81 ก็คือมีค่าเท่ากับ 1,000 กิโลกรัม 1,000 กิโลกรัมก็คือข้าวสาร 10 กระสอบ ดังนั้นนะครับถามว่าฉากนี้เป็นไปได้ไหม ฉากที่เราจะจับเรือไว้ แทนที่เป็นถังเป็นที่เก็บอากาศแล้วก็เดินไปใต้น้ำคำตอบ ที่ 1 คือต้องใช้คนอย่างน้อย ไม่น้อยกว่า 10 คนมันถึงจะจับไอ้เรือนี้ไว้ได้ นะครับมันต้องใช้คนไม่น้อยกว่า 10 คนเพราะว่าแรงที่อากาศกำลังถูกผลักให้ลอยขึ้น มีค่าเทียบเท่ากับมวลขนาด 1,000 กิโลกรัมเพราะฉะนั้นใช้คนผู้ชายไม่น้อยกว่า 10 คนจึงจะเอาอยู่เพื่อเอาไม่อยู่ด้วย นะครับ ดังนั้นฉากนี้หลอกลวงเราแน่นอนประเด็นที่ 2 อย่างที่เราพูดกัน ฉากนี้นะครับการที่คนเดินอยู่ใต้น้ำเป็นการหลอกลวงเราเต็มๆเพราะว่าคนจะไม่สามารถเดินอยู่ใต้น้ำได้นักศึกษาจึงเห็นว่าในหนังอาชญากรรมหลายๆเรื่องวิธีจะฆ่าคนโดยการให้มันจมน้ำตายต้องถ่วงน้ำด้วยการผูกขาเข้ากันกับ เหล็กหนักๆหรือหนังบางเรื่องก็จะมีหล่อเท้าเข้ากับคอนกรีตแล้วก็โยนลงไปมันถึงจะจมน้ำตายนะครับดังนั้นแม้หนังเรื่องนี้จะเป็นหนังในดวงใจผมนะครับแต่ผมบอกได้เลยว่าอย่างน้อยฉากนี้เป็นไปไม่ได้ในแง่ของ Fluid Mechanics นะครับก็หวังว่า จะทำให้นักศึกษาเห็นว่าเราเรียน buoyancy ไปแล้วสามารถไปจับผิดหนังได้นะครับก็เนื้อหาบทวิดีโอนี้มีแต่เพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ